ครับที่ประกอบการตัดสินใจนะครับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ ตัวเอ่อปี หกสี่ นะครับ ตัวไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับเนี่ยตัวนี้ตัวไฟ แอล อี ดี แล้ว นะครับ ดูเครื่องครับ น็อตไม่มีขยับเดิมๆเลยครับ รถบ้านๆเลยนะ ไม่ล้างเลยมา ขายแบบนี้เลย ล้างนิดหน่อยก็สวยอยู่นะครับ รถปี หกสี่ นะครับ นี่นะฮะ ภาษี หกหก นะครับ เอกสารการโอนพร้อมทุกอย่างนะครับ คันนี้ดาว สองพันเก้า จบทุกอย่างเลยครับ ดาว สองพันเก้า พอ ปี หกสี่ ดาว สองพันเก้า ไม่ต้องไปหาที่ไหนแล้วครับ ไฟ แอล อี ดี ไมล์ดิจิตอล ใช้ไป หมื่นเจ็ดพัน ฟโรนะครับ นี่ สนใจโทรมาได้ครับผม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สาม หก แปด เจ็ด สี่ ห้า นะครับ รถอยู่แม่สายนะ เงินสดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ทั่วประเทศเลย เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดู รุ่นนี้สตาร์ทเท้านะครับ ไม่ได้สตาร์ทมือ ทีเดียวครับ นิ่มๆ เบาๆ เครื่องเดินเบานิ่มๆเลยนะครับ มีร่องรอยนะครับ นิดหน่อย ศูนย์ดีครับ ขับตรง มือสองครับ ประมาณนี้นะครับ ดาว สองพันเก้า ส่งเดือนละพันหน่อยๆ นะครับ สนใจรีบจับจองเลยครับ ดาว สองพันเก้า เท่านั้นนะครับ ราคาเงินสด กับเงินผ่อนไม่เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เครื่องเอาเดี๋ยวจี้เครื่องให้ฟัง เครื่องดังไหม เงียบกริบนะครับ ไม่มีเสียงอะไรทั้งนั้นนะครับ ส่งเดือนละพันนิดๆนะครับ ดาว สองพันเก้า นะ โอเคนะ เดี๋ยวถ่ายรูปไปดู เงินสดส่งได้ทั่วประเทศนะครับ